สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้บ้านสวนคนพอเพียงเฮานำพี่น้องมาเบิ่งสวนผักหวานครับ ซึ่ง มื้อนี้ก็ เป็นมื้อวันที่เจ็ดพฤศจิกายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็เป็นช่วงปลายฝนแล้วนะครับ ปกติทุกปีก็ ผู้ที่ เฮ็ดสวนผักหวานเพิ่นก็สิ เริ่ม กำจัดวัชพืชนะครับ เอาหญ้า ตัดแต่งกิ่ง ให้น้ำให้ปุ๋ยนะครับ ก็จะ ได้ผักหวาน ออกก่อนฤดูนะครับ ซึ่งมื้อนี้ บ้านสวนคนพอเพียง สิพาพี่น้องมา รู้จักกับการแต่งกิ่งผักหวาน ครับก็เป็น เทคนิคการเฮ็ดให้ผักหวานออกก่อนฤดูครับก็บ่มีหยังหลายครับแค่เพียงแค่เฮากำจัดวัชพืชแล้วก็ตัดแต่งกิ่งครับ เดี๋ยวพี่น้อง นำพี่น้องมาชมการตัดแต่งกิ่งแล้วก็การกำจัดวัชพืชครับ เชิญชมครับ อันดับแรกก็เอา กำจัดวัชพืชนะครับ เอาหญ้าออกจากโคนต้นมันก่อน นะครับ ซึ่งมื้อเช้านี่ก็เฮ็ดมา ระดับหนึ่งละเฮ็ดมาได้หลายต้นพอสมควรนะครับ เดี๋ยว หลังจากที่เราเอาหญ้าออกแล้วนะ ก็สิ ตัดแต่งกิ่งนะครับ โดยการ ตัดแต่งกิ่งแล้วก็เอาใบมันออกนะครับ ธรรมชาติของต้นไม้เนี่ย พอมันบ่มีใบ ในการปรุงอาหาร มันก็ต้องสร้างใบสร้างยอด นะครับ ขึ้นมา เพื่อที่จะ ปรุงอาหารนะครับบ่ให้มันต้นมันตาย ก็ ช่วงนั้นแหละพอใบมันออกเขาก็จะได้เก็บใบมันมาประกอบอาหารนะครับ หรือเอาไปขาย ซึ่งถ้าเกิดว่าช่วงแรกๆเนี่ย นะครับผักหวานออกก่อน ช่วงแรกๆก็จะมีราคา กว่าช่วงที่ผักหวานออกหลายๆนะครับ ก็เลยต้อง มีการบังคับให้เขาออกก่อนฤดูนะครับ ซึ่งบางต้นก็ ที่เขาเฮ็ดมานะครับ ก็ออก บางต้นก็ตายก็มี ซึ่งเขาแต่ง หลายโพดแล้วก็ ใบ บ่ได้รดน้ำช่วงที่ ปล่อยให้เขา ออกใบตามธรรมชาติโดยเขาตอนตอนที่เขาที่บ่เก็บใบแล้วนะครับ พอดีบ่ได้ บ่ได้ บ่ได้ให้น้ำให้ปุ๋ยช่วงนั้นผักหวานตายไปหลายต้นอยู่ปีก่อนปีก่อนนั่นนะครับ ครับกำจัดวัชพืชก็สิประมาณนี้ครับพี่น้องเดี๋ยวสิให้พี่น้องรู้จักกับการ แต่งกิ่งครับที่นี่ เครือไม้ก็หลายครับ เอาฝนที่วันมาบ่ได้ปบ่ได้ดูแลมันเลยปล่อยตามธรรมชาติ เดี๋ยวแต่เขาสิเป็นจั่งใด เครือไม้ก็ขึ้นคุ้มต้น แต่ก็บ่เป็นหยังครับ ผักหวานก็อยู่ได้บ่ตาย อันดับแรกเอาเครือไม้ออกก่อน หวานธรรมชาติครับครับพี่น้อง เครือขึ้นคุ้มเต็มเลย ครับขั้นตอนแรกเขาก็ตัด ตัดแต่งกิ่งตัดใบ ตัดแต่งกิ่งนี่แหละครับเอา ปลายกิ่งมันออกครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาปล่อย กิ่งน้อยหลาย เวลายอดออกมาก็สิยอดก็สิน้อยครับถ้าเขาแต่งให้มัน เป็นเหลือกิ่งใหญ่ ประมาณกิ่งนี้ครับกิ่งประมาณกิ่งนี้เนาะพอเขาแต่งกิ่งแล้วแบบนี้ เขาก็หูดใบออกเลย ครับ ยอดเขาก็สิแตกออกมาตามนี้นะครับตามนี้ตามคอนี่นะครับ ตูด ถ้าเป็นกิ่งฝอยๆก็ตัด ตัดออกเลยครับ บางบ้านผมก็เห็นเพิ่นเฮ็ดหูด หูดแตะใบออกบ่แต่งก็มีครับแต่ว่า มันก็ได้มันได้ยอดดกอยู่ครับแต่ว่ายอดมันสิสิน้อย ยอดบ่อวบบ่งาม นะครับ หลังจากนี้ก็ประมาณสองอาทิตย์ครับพี่น้อง หลังจากที่เขาแต่งแบบนี้แล้วนะครับประมาณสองอาทิตย์รดน้ำ ให้ปุ๋ยตอนนี้ก็น้ำดินก็ยังซุ่มอยู่นะครับเพราะว่ายังเป็นช่วงที่ฝนเพิ่งจะ หายไปบ่บ่โดนปานใด ถ้าเป็นปุ่มแบบนี้นะครับแล้วก็สิแตกตามนี้นะครับ ตามปุ่มมันนี่ ตามตามันมีตาอยู่นี่นะครับ นี่สูงจักหน่อยครับพี่น้อง เวลาเราตัดเราต้องใช้บันได หรือเวลาเรามาเก็บก็ต้องใช้บันไดครับ ครับอีกต้นนี้ก็ เป็นต้นที่ต้น ต้นไม้ร่มเงามันยังอยู่นะครับ ต้นบักตะกบ ปลูกพร้อมกันกับผักหวานนะครับ พอเราปลูกผักหวานปุ๊บ เราก็ปลูกบักตะกบพร้อมนะครับ แต่ว่าบักตะกบจะใหญ่ก่อน ใหญ่ก่อนผักหวานแล้วก็ใหญ่เร็วกว่านะครับ สมมุติว่าปีหนึ่งเนี่ยผักหวานมันสิเกิดได้ประมาณจักคืบหนึ่ง แต่ผักหวานนี่จะท่วมหัวแล้วนะครับ เป็น เอ้ย บ่แม่นครับ ต้นบักตะกบ <laughs> ไม้ร่มเงาเนี่ย จะเป็นไม้ที่ใหญ่เร็วกว่าผักหวานแล้วก็ เป็นร่มให้ผักหวานได้เป็นอย่างดีเลย อันนี้ไม้ร่มเงายังอยู่ครับ จะเฮ็ดให้ต้นผักหวานเขียวดีครับ อันต้นใดที่ ไม้ร่มเงาตายผักหวานก็ บ่ค่อยงามปานใดเป็นเหลืองๆนะครับ บ่มีร่ม บางปีก็ได้แต่ง บางปีก็บ่ได้แต่งครับ แล้วแต่ ปี ปีใดมีเวลาก็แต่ง ก็สิเก็บก่อนฤดู ปีใดบ่ มีเวลาก็ปล่อยเขาออกเอง ฮอดพู้นล่ะครับ ช่วงหน้าแล้งคักคัก ให้เขาออกตามธรรมชาติ เราก็มาเก็บเอา ถ้าปีใดเราอยากกินก่อน เราก็มาแต่งแบบนี้ล่ะครับ แต่งกิ่งแบบนี้ก็จะได้กินก่อน อาหารตามฤดูกาลครับหน้านั้นก็จะมีไข่มดแดงในสวนนะครับ ไข่มดแดงหลายครับ แกงใส่ไข่มดแดง ผักหวานนะ แต่มันถือกัน ได้หลายอย่างครับ ไปทอดไข่ก็ได้ครับชุบค่ะ คืนกับผักชะอมนะครับ ใส่ไข่ทอดแซ่บเพื่อนครับหวานดีต้องใส่บันไดแล้วครับต้นนี้ สูงแล้วสมัยก่อนเนี่ยผักหวานเป็นพืชที่คนปลูกบ่ค่อยได้ครับ คนปลูกยาก ที่จริงมันก็ปลูกบ่ยากครับแต่ว่าบ่มีบ่รู้วิธีปลูกซื่อๆพอรู้วิธีปลูก อันนี้ไผก็ปลูกครับอันนี้ผักหวานนะ ไผก็ปลูกได้ ปลูกได้ปลูกงามปลูกได้กิน แต่ก่อนเนี่ยไปซื้อต้นกล้าจากตลาดมาเนี่ยปลูกแล้วก็บ่ใหญ่แต่ว่าปัจจุบันนี้คนก็รู้เคล็ดลับของของพืชครับของต้นไม้ผักหวานเนี่ยมัน มันสิตอนที่มันเกิดที่แรกนะครับ การเจริญเติบโตเขาเนี่ยจะจะจะใหญ่ไปจะรากจะใหญ่ไวกว่ากว่าต้น อืม การเจริญเติบโตลงทางดินน่ะไวครับ บัดที่นี่พอเราปลูกในถุงเราบ่รู้ว่า รากมันน่ะขดอยู่ในถุงเพราะว่ารากมันสิเยอะมันสิใหญ่เร็วกว่ามันสิยาวเร็วกว่า มันสิยาวเร็วกว่า กว่ากิ่งกว่าต้นมัน มันไม่ขดอยู่ในถุงนะครับมันก็เลยพอเวลาเราไปปลูกเนี่ยพอรากมันขดแล้วมันบ่มันบ่ลงยังลงดินได้มันก็เลยตายพอคนรู้ความลับนี่นะครับกะปลูกโดยการเจาะรูนะครับเอาใส่เหล็กใส่เหล็กเหล็กเส้นเราเนี่ยนะครับมาตัดแล้วก็แหลมปลายมันแล้วก็เจาะรูลงไปประมาณฟุตหนึ่งเจาะรูลงไปในดินนะครับ ทีนี้ก็เอาเม็ดมันที่มันเขาเพาะเพาะมันเพาะมันงอกแล้วนะเพราะมันงอกเป็นถั่วงอกแล้วเอารากมันลงไปในรูที่เราเจาะนะครับ แค่นั้นเองนะครับมันพอมันพอลงไปแล้วเราก็เอาดินกลบเม็ดมันหน่อยเดียวพอบ่ต้องให้บ่ต้องให้น้ำก็ได้หน้านั้นเพราะว่าเป็นหน้าฝนอยู่แล้วเสร็จแล้วผักหวานก็จะ ออกรากเร็วกว่าปกตินะครับ เร็วจน จนกว่ารากมันสิยาว มันจั่งสิแตกใบ จั่งสิมีลำต้นมีกิ่งก้านขึ้นมา ใช้เวลาประมาณห้าหกเดือนครับ พอมันขึ้นมาแล้วเฮ็ดจั่งใดก็บ่ตายบัดนี้ เราเอาเครื่องตัดหญ้าไปตัดให้ต้นมันขาดก็บ่ตาย เพราะว่าข้างล่างมันเป็น มันเป็นรากแล้ว มันหยั่งลงไปในดินแล้ว มันแข็งแรงแล้วนะครับ มันก็เลยบ่ตาย เพิ่นช่วงหลังๆมานี่คนก็เริ่มเริ่มรู้นะครับ เพราะมีอินเทอร์เน็ตเนาะ เข้าไปเบิ่งในอินเทอร์เน็ต คนก็เริ่มเริ่มรู้จักวิธีการเพาะ ถ้าแบบเนี้ยครับ ปลูกแบบเนี้ย ติด ติดเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ละครับ ให้น้ำให้ปุ๋ย แต่ว่าช่วงแรกๆเราต้อง หลังจากที่เราปลูกแล้วเราต้อง มีหลักหมายไว้ เพราะว่ามันสิ มันสิใหญ่ช้า หมายถึงว่ามันแตกใบ กว่ามันสิแตกใบนะครับ ใช้เวลาประมาณห้าหกเดือน แล้วถ้าเกิดว่าเราเบิ่งบ่ดีเนี่ย หญ้าก็คลุมเบิดแล้ว เราก็สิบ่เห็นต้นผักหวานเรา ถ้ามันผ่านไปห้าหกเดือน ถ้ามันเห็น เราเห็นใบมันแตกขึ้นมาแล้วก็แสดงว่าผักหวานเรารอดแล้วครับ เฮ็ดจั่งใดก็รอดบัดนี้ ถ้ามันแตกไปแบบนั้นแล้ว ปีสองปีก็ได้กินแล้วครับ คนที่ไปซื้อพันธุ์มันมาจากตลาดจากร้านเพาะชำเนี่ย บางคนเอาปลูก ปลูกจากถุงมันก็บ่ค่อยใหญ่ เพราะว่ารากมัน รากมันขดแล้ว รากมันขดในถุง มันก็เลยบ่ค่อยใหญ่ บางต้นก็ตาย ถ้าปลูก แต่ถ้าปลูกจากเมล็ดเนี่ย อัตราการรอดตายสูงนะครับ มันก็สิมีวิธีการนะครับ ตั้งแต่เราเก็บเมล็ดมาแล้ว เรามาล้างมาทำความสะอาด แต่ถ้าเก็บไว้โดนก็บ่เพาะบ่เกิดอีกครับ เม็ดผักหวานเนี่ย คือกันกับเม็ดยางพารานี่ล่ะ เปอร์เซ็นต์ความงอกก็จะลดลงเป็นมื้อเป็นมื้อ อายุโดนไปเนี่ย เพาะบ่เกิดเลย เพราะฉะนั้นถ้าเก็บจากต้นแล้วเราต้องฟ้าวเพาะนะครับ เก็บจากต้นเราต้องเอามาล้างมาผึ่งแดดมาเพาะในกระบะทราย ผักหวานนี่เป็นไม้ที่เปราะ กิ่งบ่แข็งครับ ถ้าเกิดว่าเราโน้มหลายก็หักได้คือกัน ใช่ละ ค่อยๆแต่ง ใส่ความเพียรจักหน่อยครับพี่น้อง ต้นใหญ่มันก็สิมีต้นผู้ต้นแม่ครับ ผมปลูกมานี่ยังบ่ได้ ยังบ่ได้ เมล็ดพันธุ์บ่ยังบ่มีลูกจักเทื่อมีดอกแต่บ่แต่บ่ติดลูก เพิ่นว่ามันเป็นต้นผู้ มันก็เลยบ่มีลูก ยังบ่ได้ลูกจักเทื่อยังบ่ได้ขยายพันธุ์จากสวนเจ้าของจักเทื่อ แสดงว่ามันบ่มีต้นแม่ครับ หน้าที่เขา ออกลูกก็ประมาณเดือนพฤษภาครับ ช่วงเมษานี่ก็ออกดอก มีนาเมษาเริ่มแตกใบอ่อนแล้วก็ออกดอกครับ แล้วก็ไปสุกช่วงประมาณพฤษภามิถุนา ก็เพาะกันช่วงนั้นครับไปเพาะ ขยายพันธุ์ช่วงนั้นซึ่ง ปัจจุบันนี่ก็มีหลายครับมีหลายคนที่ มีเมล็ดพันธุ์ขาย ในอินเทอร์เน็ตหลายครับ ขายเป็นกิโลก็มีขายเป็นเม็ดก็มี ขายเป็นเม็ดก็ แล้วแต่ เจ้าที่มีเม็ดน้อยเม็ดหลายเนาะบางส่วนมากก็ เม็ดละสองบาทเม็ดละบาทก็มี ส่วนมากก็เดี๋ยวนี้ก็เม็ดละสองบาทแล้วครับ ถ้าสั่งกิโล กิโลหนึ่งก็จะประมาณสองร้อย สองร้อยเมล็ด นะครับ ตกไปเมล็ด ครับกิโลละสองร้อยก็ตกไปเม็ดละบาท ประมาณนี้ครับประมาณกิโลละสอง ประมาณโลละสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ ลองมันแบบนี้ ลองมันแบบนี้จักต้นเลย หรือว่าแต่ง หน่อยก็ได้ นี่เตี้ยจักหน่อยครับพี่น้องโหดสบายได้ต้นนี้ แบบนี้น้ำก็ได้ โหดแล้วค่อยเอากรรไกรตัด ธรรมชาติของต้นไม้ก็ที่ซี่แหละครับ ก็ต้องแตกใบ ว่าถ้าเขาบ่แตกใบเขาก็จะตาย ฉะนั้นเขาก็จะแตกใบ จนกว่าผลละครับเข้าฤดูฝน เฮาเฮาบ่ เอา เก็บใบเขาแล้วเก็บยอดเขาแล้วก็ปล่อยเขา แตกใบ เลี้ยงลำต้นต่อไปในหน้าฝน มีหลายคนบอกว่า ผักหวานเนี่ย จะเจริญเติบโตในหน้า ในหน้าแล้ง จะแตกใบ แตกกิ่งก้านสาขาเจริญเติบโตในหน้าแล้ง ก็เป็นที่ สังเกตคือกันเด้ครับว่า หน้าฝนนี่คล้ายๆกับว่าเขาบ่ค่อย จะมีใบใบบ่มียอดอ่อนเด้ เขาจะแตกยอดอ่อนในหน้าแล้ง ก็คือการเจริญเติบโตนี่ นะครับ ใหญ่เฉพาะหน้าแล้ง หน้าฝนก็บ่ค่อยมีใบ เป็นพืชที่บ่ค่อยมีแมลงศัตรูครับบ่เคย บ่เคยได้ฉีดยา ญ้อนว่ามัน มีอิหยังอิหยังมารบกวนมีแมลงรบกวนนี่บ่มีครับ ขอให้มีน้ำมีปุ๋ยก็ได้กินยอดแล้วหรือบ่มีหยังก็ธรรมชาติเขาก็ออกให้กินอยู่แล้วแต่ละปีนะครับหน้าแล้งมาเขาจะแตกใบอ่อน บางกิ่งบางปีนะครับกิ่งกิ่งแห้งๆตั้งแต่ปีผ่านๆมา เขาตัดแล้วเขาก็บ่แตก <laughs> ไม่แตกแล้วก็กิ่งนี่ก็ตาย นี่กิ่งเนี่ยครับ อืมเห็นปะ ตายเลย บางต้นก็ตายตั้งแต่ต้นโค่นผลก็มีครับ นี่แหละคือความ คือปัญหา ต้นตายนี่แหละนะครับ เกิดจากที่เขาแต่ง กิ่งมันหลายคนมันก็เลย ตาย อืม กล้องแล้วก็ยันหัก เอา เรียบร้อยต้นนี้ ครับพี่น้อง การตัดแต่งกิ่งผักหวานมื้อนี้ก็ เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับ ก็เป็นบางส่วนของสวนเนาะประมาณ สี่ห้า ต้นที่เราตัดแต่งกิ่งเป็นตัวอย่าง ให้เบิ่งมื้อนี้นะครับ ก็ใช้เวลาอีกประมาณสองสัปดาห์นะครับอีกสองอาทิตย์มาพ้อกันครับพี่น้องว่า มันสิแตกออกส่ำใดขั้นตอนต่อไปก็คือ การให้น้ำให้ปุ๋ยนะครับให้น้ำให้ปุ๋ยแล้วก็ก็จะแตกใบนะครับ ช่วงที่มันมีใบอ่อนเนาะแตกใบแล้ว เดี๋ยวสีไทยให้พี่น้อง เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับส่วนพี่น้องมา กินแกงผักหวานนำกันนะครับพี่น้องครับขอบคุณพี่น้องครับที่ติดตามรับชมมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการนะครับบ้านสวนคนพอเพียง กะ ขอลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้ก่อน นะครับคลิปหน้าคลิปต่อไปสิเป็นหยังฝากพี่น้องได้ ติดตามครับขอบคุณครับ